สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตาชาพาซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆ มาอัปเดตนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้ดำนานะครับ ก็ได้ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ดูข้าวนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำระบายน้ำนะครับ ให้มันแห้งเร็วนะครับ ให้มันแห้งเร็ว ข้าวจะได้แตกกอได้ดีนะครับ อันไหนที่มันแห้งก่อนหน้านี้ก็ข้าวก็จะเขียวๆ หน่อยนะครับ ก็คือนาแปลงนี้มันมีข้าวดีดแล้วก็หอยเชอรี่นะครับ ถ้าใส่น้ำเยอะก็หอยก็จะกินนะครับ ถ้าปล่อยให้แห้งนานไปนี่ก็ข้าวดีดก็จะขึ้นนะครับ ข้าวดีดก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ ทั้งหญ้าทั้งข้าวดีดนะครับ ไม่ได้คลุมด้วยนะครับ แปลงนี้ ก็มาทำร่องน้ำระบายน้ำให้ข้าวแตกกอดีนะครับ ถ้าไม่ทำร่องน้ำนี่น้ำมันจะแห้งช้านะครับ ทำให้ข้าวที่เราซ่อมนะครับ ข้าวที่เราซ่อมนี่มันขึ้นช้านะครับ ขึ้นไม่ทันเพื่อนนะครับ ดูข้าวก็สวยงามนะครับ เขียวนะครับ เมื่อเช้าก็ได้ทำการฉีดนะครับ ฉีดผงดำนะครับ ฮิวมิกนะครับ ฮิวมิกกับปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยเกล็ดทุ่งเศรษฐีนะครับ สูตร 25-55 นะครับ ก็ถือว่าข้าวนี่ขึ้นได้เร็วนะครับ อีกประมาณ ครับ ก็อีกประมาณ 3-4 วันก็ทำการเอาน้ำเข้านานะครับ ก็ดำได้ประมาณ 3 วันนะครับ ก็เอาน้ำเข้านะครับ ถ้าไม่เอาน้ำเข้านี่ก็ หญ้าข้าวดีดจะขึ้นก่อนนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเอาน้ำเข้านะครับ พอเรา ประมาณ หลังจาก เอาน้ำเข้านะครับ เราก็ ช่วงซ่อมนะครับ ต้องเปิดน้ำออกนะครับ ไม่งั้นหอยเชอรี่กินหมดก่อนนะครับ <laughs> รอเฮ้ย ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ